พระเอกกับนางเอกจะไปเที่ยวไหนคะทุกคน เที่ยวชมวิวค่ะ อุ้ยทางก็ปกปกแป๊กๆวันนี้ก็ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา พระเอกยิ้มนะน่ารักแต่พระเอกวันนี้ใส่ยีนด้วยนะโอ้โห หล่อจังเลยนะฝรั่ง ฝรั่งสวีเดนหล่อนะ หล่อไหมคะทุกคน เดี๋ยวเจอก็สวยนะคะเอ้ยน่ารักจังเลยพระเอก เจอ เห็นตะเกียบ เอาไว้ไม่กับสั้นมากค่ะ ถ่ายอยู่กลางทางให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าไปมีไม่ดีค่ะเอามีแดดค่ะทุกคนว่าแต่สิบ่มีแดด
Kanske inte leder.
เขาคือมาใส่เร็วแท้คุณนะคะสาวแดงๆสาวขาวๆใส่คือว่ามองเห็นในหิมะเวลาตกนั่นไง อ๋อทุกปีเขาอีใส่แต่สาวแดงๆปีนี้ใส่แบบนี้อีกอะ เห็นชัดที่เนาะอันนั้นขาวๆน้ำทางนะคะ หิมะก็จะมาแล้วเขาก็เตรียมพร้อมค่ะ พระเอกกับนางเอก มามีมามี ฝรั่ง สวีเดนฝรั่ง ไทย
Kan åka under i alla fall. Reparation the bridge. Det var det jävligaste.
โอ้ ยพระเอกก็บ่เบิ่งเนาะเขาละปิดค่ะทุกคนพุ่นน่ะสแตงอือร้านนี้นะว่าสิมาซื้อของนี่สั่งร้านนั้นปิดมาร้านนี้ค่ะทุกคนแต่ร้านนี้ เข้ามาในร้านซื้อของก็ต้องพากเอาค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังมากเลยค่ะ พระเอกก็เดินดู ดูอะไรพระเอก ไหนมาดูอะไร อ๋อเราสิเบิ่งอัน แนวใส่อันนั้นค่ะทุกคน ใส่อหย่างนี่อ๋อใส่เสื้อผ้า อืมเราก็บอกว่า เสื้อนี่บ่ว่าซั่นว่ายายเจิมก็บอกว่าไม่เอาหรอก ซื้อไปทำไมเรามีอยู่ แล้วก็เดินไปซื้ออันนี้ค่ะ ซื้อไม้ถูบ้าน ผ้ามันเป็นผ้าไม่ใช่ไม้ค่ะ เนี่ยไอ้พระเอกว่าจะเอาสีขาวยายเจิมบอกว่าเอาสีนี้ สีฟ้า แล้วแกก็มาจับอันนี้จะเอากลับเมืองไทยยายเจิมก็บอกว่าไม่เอา จะเอาไปทำไมมันใหญ่ ต้องเอาไปหรอก บอกเราเราก็เลยบ่เอาค่ะสิเอาสีแดงวันนี้เจิมบ่ให้เอา นี่ย่างมาเบิงนี่นำค่ะ ขนมค่ะ มาร้านนี้ทีไรยายเจิมก็ต้องมาเอาขนมอันนี้ค่ะทุกคน มันเป็นขนมอันนี้ค่ะ ขนมมะพร้าวนะคะยายเจิมชอบกินค่ะ ก็ไม่แพงสิบเก้าโครนเก้าสิบ นั่นแหละค่ะ แล้วพระเอกก็ไปไหน พระเอกก็ไปเดินดูกาแฟค่ะ แต่แกจะเอาไหม แกบอกว่าไม่เอาจับเฉยๆ จับเฉยๆไม่ต้องเอา เพราะว่ามีเยอะแล้ว เราก็เดินไปดูเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะทุกคน มีแต่ขนมทั้งนั้นเลยค่ะ ขนมเยอะค่ะ แล้วก็กลับบ้านค่ะ
Arla gör de mjölk. Powder gör de. Det här är nytt, va?
Så den också jag städade.
Det här är nytt.
Den här. Nej, nej, nej. Det gamla jag städade i
Det ser nytt ut. Det är lustigt på något vis.
Den nya. Inte så ny, fem år. Fem och sex år.
Man får inte köra in där nere, va? Ändå går det bra. Ja. Vilken jävla kurva det här, va?
พระเอกก็ได้ ให้มาถ่ายบ้านในป่ามีคนอยู่บ่ซั่น ก็มีคนอยู่บ่มีคนอยู่หรือ อืม พระเอกเอ้ยจอดให้ถ่าย เอาเบิ่งอ่ะ
Den är död den där björken. Jävla bös med fått den. Den hade de gjort ordning med alltihop.
En så i den. Han har börjat med sån här skit med.
ข้าวโพด ไม่ ข้าวโพด corn เที่ยวมาเล่นมาบีได้แนวถูบ้านมาสองอัน แล้วก็เกลือสีชมพูน้ำปลา ทิพรสหนึ่งขวด ยาสีฟัน และอันนี้ก็ เอ่อ อย่างก่อนนี่ ขนมนั่นแหละค่ะ ขนมมะพร้าวอันนั้นก็ชีสค่ะ อันไปก็บ่ได้ซื้อของหลายดอกพระเอกบ่เบิ่งเวลาเวลา เขาปิดร้านแค่ทุกคนวันอาทิตย์ โอ้ยพระเอกเอ้ยเจ้า ไปเสียเวลาเวลาเอาบ่เป็นหยังดอกได้ของมาอยู่ เจิมก็จมเว้าไปซั่นล่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน หันมาทางนี้จักหน่อยก่อน มื้อนี้พระเอกก็พาไปอั่น ทั่วทิศทั่วแดนค่ะทุกคน มาเบิ่งอั่น บ่ตรวจสอบเบิ่งก่อนน่ะนะว่าเขาปิดบ่ปิดทุกไปทุกเที่ยเขาก็บ่ปิดเด้ค่ะ ไปทุกเที่ยก็บ่ปิดอันในไปวันอาทิตย์แล้วเขาก็ปิด คลิปยายเจิมก็เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยังยายเจิมก็เอาคลิปลงไปแบบว่าอัดไว้แล้วก็ลงเด้อค่ะทุกคนยายทุกคนเบิ่งก็สิว่าเอ้ามื้อนี้มันคือบ่แม่นวันอาทิตย์ยายเจิมคือว่าวันอาทิตย์ยายเจิมอะถ่ายคลิปแล้วก็อัดไว้แล้วก็เอาลงค่ะบ่แม่นวันอาทิตย์ก็เบิ่งไปคือเก่าเด้อค่ะนั่นล่ะไปซื้อของทุกเที่ย อัน วันอาทิตย์เขาก็เปิด แต่วันนี้ก็เป็นวันอะไรก็ไม่รู้เขาก็เลยปิดซั้นเด้ที่ว่ายายเจิมถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะแต่ก็เลยไปซื้อของอีกร้านหนึ่ง ก็ชมวิวนำทางไปคือเก่าล่ะค่ะได้ของมาแหน่ ได้ของมานิดๆหน่อยๆล่ะค่ะเพราะว่าบ่ซื้อหลายแล้วของนั่นน่ะเพราะว่าเหลืออีกเดือนกว่าพระเอกได้ซื้อนั่นซื้อนี่ยายเจิมก็บอกว่าคุณสิซื้ออิหยังของก็ยังเต็ม ตู้เย็นอยู่บ่ต้องซื้อดอกซั้นดอกกินให้เบิดแล้วค่อยซื้อซั้นดอก นั่นล่ะค่ะทุกคน นี่ล่ะอันนี้ก็เก็บแล้วนี่ เก็บ พระเอกก็จะได้เอาไว้เก็บไปบ้านหลังน้อยล่ะค่ะทุกคน ก็เพราะว่าหมดฤดูแล้ว โต๊ะหม้องนี้นะคะโต๊ะนั่งข้างนอกนี่ล่ะค่ะ นั่นล่ะเอายายเจิมก็มาเอานั่งทักทายทุกคนจักหน่อยเด้อค่ะ ทักทายสบายดีเหมือนเดิมคือ ช่องของยายเจิมก็เป็นอย่างนี้จะไปไหนมาไหนก็ต้องมานั่งคุยค่ะแล้วยายเจิมก็ เอ่อไปถ่ายในร้านแล้วมีเสียงเพลงยายเจิ้มก็ตัดต่อแล้วก็พูดไปนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะให้ทุกคนดูเหมือนเดิมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้เจิมแล้วก็พระเอกนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello.